สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรม สยามเนรมิตก็คือหน้าสยามเนรมิตนะครับสถานทูตเกาหลี ถนนเทียนร่วมมิตร ตอนนี้มีการทำน้ำตกจำลองนะครับคือเสมือนจริงมากสมจริงมากเดี๋ยวผมจะ แพนกล้องไว้ให้ดูนะฮะ นี่เลย เป็นน้ำตกจำลองครับ ผมว่าผมเหยียบไปได้ปะเนี่ย ผมว่ามันเสมือนจริงมากเลยนะ นี่ครับ น้ำตกในกรุงเทพนะครับ ใคร ว่างๆก็มาเที่ยวได้ครับช่วงโควิด โอ้โห กู สภาพดูสภาพ อือหือ เดี๋ยวผมให้ดูน้ำตกจำลองใหม่ หวังว่าจะไม่มีรถคันอื่นมาอีกนะ เออนั่นแหละ ผมว่ามันเสมือนจริงมากครับ อ่าใครว่างๆก็มาเที่ยวชมได้นะครับ ผมไม่กล้าเดินไปมันเปียกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวครับอยู่ถนนเทียนร่วมมิตรครับ